สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากจะ มาขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ได้มารับชมช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับแล้วก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นข้อมูลนะครับในหลายๆส่วนนะครับที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า มัน อย่างเช่นนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่า พอมีสวนยางนะครับ ก็สามารถส่งให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีได้3คนนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เคยมาคลุกคลีกับวงการ กรีดยางนะครับก็คงจะไม่รู้นะครับว่า อาชีพหนึ่งนะครับที่มองดูเหมือนจะ รายได้ธรรมดานะครับแต่ว่าสามารถเป็นทุน ส่งลูกเรียนจนจบได้ต้อง3คนนะครับสำหรับผมนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่ได้มาทำอาชีพ กรีดยางนะครับหรือเกษตรกรชาวสวนยางนะครับก็ ผมก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าอาชีพนี้ก็มีรายได้ มั่นคงอาชีพหนึ่งเลยนะครับ มั่นคงถึงขนาดที่ว่าเป็นทุนส่งให้ลูกเรียนจบต้อง3คนในระดับปริญญาตรีก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามานะครับให้ข้อมูลนะครับ ว่าการทำอาชีพสวนยางเนี่ย ทำให้เขามีอยู่มีกินมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็อยู่ได้อย่างมั่นคงด้วยนะครับ นั่นก็เป็นถ้าผมไม่ได้มาทำคุกคีกับในสวนยางแล้วก็ไม่ได้มาทำช่องเกษตรสวนยางจริงๆนะครับถ้าผมทำสวนยางแล้วก็กรีดยางไปเช้าเย็นกลับไม่ใช่ไปเช้าเย็นกลับนะครับคือทำงานแล้วก็จบไปวันๆนึงนะครับไม่ได้มาทำคลิป ไม่ได้มาเผยแพร่ การวิถีชีวิตในสวนยางนะครับ ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่า อาชีพสวนยางเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วก็ อยู่ได้อย่างยั่งยืนจาก เพื่อนๆนะครับ ซึ่งได้ถ่ายทอดมาจากคอมเมนต์ที่ได้เข้ามาดูในคลิปช่องเกษตรสวนยางนะครับ ซึ่งก็ สำหรับผมแล้วนะครับไออาชีพเกษตรสวนยางนะครับหรืออาชีพกรีดยางนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาทำจริงๆนะครับ ก็เหมือนจับพลัดจับผลูมาทำเองมากกว่านะครับก็คือ ถ้าไม่เกิดวิกฤตกับชีวิตหรืออาชีพการทำงานจริงๆนะครับผมก็ คิดว่าผมก็คงไม่ได้เลือกอาชีพนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ จริงๆก็เหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับที่อยากจะทำงานอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็อยากอยู่ในสังคม ชีวิตในเมืองที่มีความสะดวกสบายนะครับ ไม่ได้คิดได้ฝันนะครับว่าจะต้องมาหยิบ มีดกรีดยางหรือว่าทำงานใช้แรงทำงานตากแดดนะครับ จนวันหนึ่ง เหมือนโชคชะตาพามาให้ได้มารู้จัก แล้วก็มาทำอาชีพสวนยางเหมือนที่ผมเผยแพร่ในหลาย ๆ คลิปถ้าเพื่อนๆ ที่กดติดตามหรือว่าใครที่เข้ามาดูผมในหลายคลิปก็พอจะทราบเรื่องราวนะครับว่า สาเหตุที่ผมมาทำ อาชีพเกษตรสวนยางเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ก็ คิดไปคิดมาแล้วนะครับ ในวิกฤตย่อมมีโอกาส ซึ่งผมในชีวิตการทำงานก็คือ มาตกงานตอนอายุ 40 กว่าๆถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตของผมเลยนะครับ เพราะว่าชีวิตกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ต้องมาตกงานตอนอายุ 40 กว่าๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่กดดันแล้วก็มีความเครียดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในวัย 40 กว่าๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐานะที่มั่นคงแล้วนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแต่งงานมีลูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นฐานให้ลูกเป็นที่พึ่งพานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ช่วงคนเวลานั้นนะครับ แต่ว่าผมก็มาเจอวิกฤตถือว่าครั้งใหญ่มากๆนะครับ ในวัย 40 กว่าๆนะครับ ต้องมาตกงานนะครับ เหมือนต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับหลายๆคนหรือตามที่ผมเคยได้ยินมานะครับว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะครับ ซึ่งถามว่าตอนนั้นผมมองเห็นโอกาสไหมนะครับ ก็ มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็พอปัญหามันรุมเร้าหลายๆด้านนะครับ เรามองไม่เห็นจริงๆนะครับ แต่พอวันนี้ผ่านมานะครับทำสวนยางได้2ปีกว่านะครับ ผมก็ บอกได้คำเดียวนะครับว่า เริ่มที่จะมองเห็นแสง สว่างแล้วนะครับ แสง เล็กๆนะครับ ที่บอกว่าวิกฤต ย่อมมีโอกาสนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะมองเห็นมันแล้วนะครับ ก็คือ เห็นจากที่ว่าเวลาผมทำคลิปออกไปนะครับ ก็มีหลายๆคนที่ทำสวนยางแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่านะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทางช่องนะครับ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนะครับ ว่าอย่างเช่นส่งลูกเรียนจบ3คน เพราะมีอาชีพสวนยางนะครับ จึงมีทุกวันนี้ได้นะครับ มีรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสุขสบายนะครับ ก็ ถือว่าเป็น โอกาสที่ผมมองเห็นนะครับ แล้วก็ถือเป็นความโชคร้าย มาพร้อมกับความโชคดีนะครับ ก็คือ บ้านผมนะครับ ก็มีสวนยางพาราที่พร้อมกรีดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่า จะเรียกว่าวิกฤตในโอกาสก็ได้นะครับ ก็คือพอ เจอวิกฤตแล้วก็ได้มาคลุกคลีกับสวนยางจริงๆนะครับ ก็ เริ่มจะมองเห็นแสงเล็กๆก็คือคำว่าโอกาสนะครับ พอเราได้ลงมือทำนะครับ ก็ เหมือนกับเรามองเห็นช่องทางหลายๆอย่างนะครับ ในการทำสวนยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำช่องเกษตรสวนยางนะครับ การทำคลิป ในการสร้างรายได้นะครับ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงตกงานใหม่ๆนะครับ ผมก็มองไม่เห็นโอกาสตรงนี้เลยนะครับ พอผ่านระยะเวลามาได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ พอตั้งสติได้นะครับ ได้ทำงานในสวนยางแล้วก็ได้มาทำช่องนะครับ จนมา ล่าสุดนะครับที่ผ่านกฎการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆเข้ามาหลายๆคนเลยนะครับ ทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วอาชีพสวนยางเนี่ย มันถือว่าเป็น อาชีพหนึ่งเลยนะครับ ที่มีรายได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ ถึงแม้ว่าการแต่งตัวอะไรดูอาจจะดูเลอะเทอะไม่สะอาดไม่โก้ไม่หรูนะครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ที่ผมได้มาพูดถ่ายทอดนะครับ จะมีประโยชน์นะครับ กับ ใครหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาพบเข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ที่สัมผัสกับการทำงานในสวนยางมา2ปีกว่าๆนะครับ ผมก็ คิดว่า อาชีพนี้นะครับ ผมถือว่าผมโชคดีมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ